สุรชาติ สารีพิมพ์หรือที่รู้จักกันว่าเก่ง ดาวเตะสารพัดประโยชน์ของบีจี ปทุม ยูไนเต็ดที่มีอายุ 39 ปีกำลังเขียนตำนานบนเส้นทางกีฬาของตนอย่างสม่ำเสมอถึงแม้ว่าอายุจะใกล้เลข 4 แล้ว แต่ความเก่งของเขายังคงเป็นตัวอย่างของความทุ่มเทในสนามฟุตบอลที่ไม่มีวันหยุด เมื่อปี 2016 ที่ผ่านมาเขาย้ายจากเพื่อนตำรวจมาร่วมทัพบีจี ปทุม ยูไนเต็ด และตั้งแต่นั้นมาเขาก็ยืนหยัดเคียงข้างทีมอย่างยาวนานถึง 9 ปีเต็มทำให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักภักดี และความทุ่มเทต่อสโมสรนี้ ตลอดเส้นทางกับบีจี ปทุม ยูไนเต็ดที่ยาวนานนี้สุรชาติได้ลงสนาม 210 นัด และยิงเกินครึ่งร้อยประตูถึง 52 ประตู นอกจากนี้เขายังมีการตอบแทนทีม ด้วยการฝากแอสซิสต์ให้เพื่อนๆในทีมอีก 21 ครั้ง ซึ่งเป็นจำนวนมาก และน่าตื่นตาตื่นใจ แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดเลยถ้าเรามาดูสถิติเด่นของเขากับบีจี ปทุม ยูไนเต็ดจะพบว่า ไทยลีก 138 นัด 33 ประตู 14 แอสซิสต์ ไทยลีก 2 29 นัด 12 ประตู เอฟเอ คัพ 10 นัด 3 ประตู 5 แอสซิสต์ ลีกคัพ 13 นัด 3 ประตู เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีก 12 นัด 2 แอสซิสต์ อาเซียน คลับ แชมเปี้ยนชิพ 5 นัด 1 ประตู สถิติที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้แสดงให้เห็นว่าสุรชาติไม่ได้เป็นเพียงนักเตะมากประสบการณ์ที่มีอายุมากกว่า 30 ปีแต่ยังคงเป็นดาวเตะที่มีความสำคัญ และเป็นตัวกำกับทางเลือกสำหรับทีมในแต่ละการแข่งขัน ซึ่งเป็นความเก่งและความทุ่มเทที่ไม่มีวันหยุด และนี่คือประเด็นเพื่อการพูดคุยที่น่าสนใจ สุรชาติ สารีพิมพ์ ที่มีอายุ 39 ปีนี้ยังคงเล่นได้อย่างเก่งกาจแต่เมื่อเราเห็นความสำเร็จของเขาจะมีคนบางคนเชื่อว่าอายุเป็นปัจจัยสำคัญในการเล่นฟุตบอลหรือไม่ ความเก่งของเขาจะยังคงเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักเตะอื่นๆ ที่มีอายุเท่าเขาและน้อยกว่าเขาไหม คุณคิดว่าอายุจะมีผลกระทบต่อความสามารถในกีฬาหรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการแสดงความคิดเห็นนี้ได้เลย